สวัสดีค่ะ ถามอิหยังกันน้อ เชื่อนกันไปใส่น้อมื้อนี้ เออ เชื่อนผู้ใด เชื่อนพี่ป้าย เชื่อนพี่ป้ายเชื่อนมีตัง ออกหาเลาะ
ย่างไปทางไหน
ไปทางนี้นะ นี้เราจะออกหาเลาะกันนะคะ
เอา
เป็นนายเตรียมพร้อม พี่ป้าย แล้วก็พ่ออู๊ดกำลังแต่งสวยอยู่นะคะ
เกาะนี่
นกเอี้ยง นกเอี้ยงถามกันอยู่ค่ะ โอ้พี่น้องเบิ่งท้องฟ้างามงามเป็นสันเป็นสันนะ ออกหาเลาะค่ะ
ลุกได้ นั่นน่ะ คนงาม ใจ
ท้อง อุ้ยอุ้ย อืม อย่าดื้ออย่าดื้อ
ไปมาไปนี่ ไป
ท้องยืนว่าเป็น ท้องท้องบ่เคยจับสู โอ้ย
ลงมามา งามเลย
นี่นึกว่าตาเสียวทางพี่
หันแล้วเลย
เอานึกว่าตาเจ้าเสียวสู่ท้องเนาะ
ท่านได้แล้ว
ท่านได้แล้ว โอ้ สาวคนงาม
ไปบ่ได้
ไปได้
เอา ห้ามทีเดียว
โอ้โอ้ย หลุดแล้วนั่น ลิ้นจะหลุด
ขายบ่ได้ มันใช้ได้ยังไง ครับผม โอ้เก่ง
หมดทิ้งดอก พอดี ไปไปแล้วท่อง หลุดไปแล้ว
ฮะ พอสิจูงหมาไปจูงไป ไปเอาท่อน้ำมา เอา เอาไปถอยมา
ไป เอา ไปทั้งพุ่นละพุ่นไปเลย
ไปไหนก็ไป
ไปร้านค้า
ไปค่ะ
จะไปซื้อขนมมื้อนี้
ไป
เล็กน้อย ซื้อขนมเด้อค่ะ ไปแล้วพี่กับน้องจะไปซื้อขนม
ท้องท้อง ท้องจับท้องเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนไป
จอดกัน <laughs> รถโดยสารจอดก่อน ทั้งผุนน้ำจับกันอยู่พุ่น หลุดคอ <laughs> น้ำจับกันแล้วพุ่น มามา
อ่าได้แล้ว ได้แล้วท้องมา
ท้องบ่บ่ใครได้
พอพอจูงทั้งสองตัวนี่ละ
เอาคนละตัวไป ไปเลยไปเลย
ท้องท้องประจับตัวนะ
เจ้ากระจุงอันตะท้องน่ะนะ โอ้ยโอ้ยยังไปขวางทางรถพุ่น ตัง ตังไอ้ตัง <laughs> เอาเออ ไปคู่กันแล้ว ทางคุณนาย ทางสาวอุ่ม สิไปร้านค้า
จากใจแม่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งไหน
จากคุณแม่นาตาลีนะคะ ให้เด็กๆไปซื้อขนม เนื่องในวันเกิดของพี่ชายท่านนะคะ คุณแม่นาตาลีก็เลยว่า ให้สาวอุ้มกับพี่ป้ายไปซื้อขนมนะคะ ไปร้านค้า ไปเหมาร้านค้า ไปเลยอู้ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ วันนี้ ฟ้างามงามเบิ่งขี้ฟ้า เป็นสันเป็นสันอยู่ นี่นะคะ โห สวยมากเลยนะคะ
เจ้าเบิ่งหมาแล้วยังนี่
มาเป็นหยัง
หมาพาไปไป
ไปไป โอ้ย ทางนี้สิไปหอดบ่
ลาดึงขาแล้วเนี่ยดึงขาแล้วเนี่ย
ให้น้องป้ายนะจับตัง
โอ้ก็เรียนมาหากันคือเก่า
<laughs> มาจงเจ้า ตังกับท้อง ตังกับท้องพาจะไป คนตาบอด <laughs>
เออจะจะ
ชีวิตฉันนี่แต่หมานำ ไปจูงพ่อไปเออ พาพ่อไปร้านค้า ทอง ทองพึ่งหัดนะคะ เขาบ่ชินกับการที่ต้องจูง ก็เลยดื้อจักหน่อยดินไปดินมา
หาท่องไว้กัน
หัดท้องไว้ เด็กไปซื้อขนมนะคะ ส่วนคุณนายเราเดินชิวเลย
ลาดึงดึงขาไปพุ่นนะ มามา
ไปนะคะบนนี้ ขอบคุณคุณแม่นาตาลีนะคะ พาเด็กๆไปซื้อขนมค่ะ
หอดบ่เนาะเนาะ ยังไรยากเลยเนาะ
<laughs>
ถึงทั้งหมาต่าง
เป็นตะหยัง <laughs> ไปน้ำตังเหรอ
ตั้งก็ได้ไปสีฝ่ายก็ได้
เออ
นี่ตัวเลือกหลายแท้ เนาะ
จะเลือกหลายทาง
ตัวเลือกหลาย
เอออยากไปกับผู้ใดก็ได้
เออ ไปไปก็ไป เออมาติดท้องไง ติดท้องเลยไหมท้องจะพาไปเที่ยว
เออ โอ้ ยางออกหนาเลย แต่มีตัง กับพี่ท่อง
แล้วก็
<laughs>
ก็จะบอก ชีวิตฉันมีแต่หมานำ ชีวิตฉันมีแต่หมานำทาง
ไปไป
ไปไปวะอุ้ย
ไหนพี่ไปไปแล้ว
ไปวะ
<laughs>
ไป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 มัน
ดัก ดักทาง ดักทางบ่อย บ่อยพ่ออูดไป
ไป
ไปไปสิหอดร้านค้าบ่ โอ้ย
โอ้ท้องแห้งขนาดเลยดันข่อยยังเดียววะ
เออ
ไม่ยังดีไร
เดี๋ยวก็มาเบียด สาวตัง แล้วก็ไปเบียดที่ป้าย
ไป ถ้าเลือกได้อะไปนะท้อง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  ท้องไป ท้องไปท้องไป ท้องท้องท้องไป ไป
เอา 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 เป็นเรื่องแล้ว เสือกทั้งหนารุดนั่นละผูกให้แน่
ผูกผูกนั่นละ จับเชือกผูก
โอ้ย ท้องคัดขืน
ท้องขัดขืนเข้าไป
ท้อง
มันขึ้นสูงนะ
บ่เคยจูง
ไป
ไปไป
ไปไป เน่เน่ ไปไปไปมาว่าเท่าเท่ากันมาไป
ไปไปไป
มาทองมา มามามาทอง ต่อดักมา
ตัวดังมา
ต่อดักมา มามามา
ไปไป ไป
มามา
โอ้ผมเห็นเพื่อนข้างทาง
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไปไปไป
ไปไปไปพี่ไปไปแล้วคุณ ไปเด้อ ไป
ถ่าแน่ไป
ยังบังน้องเลยไหม
ลัดทางเลยถ่าแน่
นั่นนั่น ไป ไป ไปงานน้ำต้น
ไปได้บ่ ไปได้บ่หอดบ่นี่ ฮะ ไปตาหอดบ่เฮา เฮ้ยเฮ้ย จับว่าน้องจับว่าน้องแน่
ต่อมาเจ้า
เอา โอ้ยทั้งยากทั้งหมาทั้งช้าง <laughs> ออกกำลังกายเตะ เฮ้ยเฮ้ย คือคักคือคักพอร้านค้าแล้ว เมาเลยเฮา
เอาเอา
เมาเมา
เอาท้องท้อง เอามาทั้งที่มาทั้งที่ คุณไปยืนตรงนั้นละ
ยืนได้บ่นั่นต้นไม้เพิ่นเด้อ
พี่พี่พี่ เออ
<laughs> ฮะเครียดมาฮอดร้านค้าแล้วคือเครียด
เอาขนมนะ ขนมนะ
แปลขนมตัวพี่ไป
รถไฟไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป จับตาหมาไว้
เริ่ม จะต้องมาไว้จังได๋พุ่นรถเพิ่นรถเพิ่น
มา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  มามาเข้ามา
<laughs> เดี๋ยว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 แอบแป๊บนึงก่อน
มามามา เอาเนี่ย
ใช่ล่ะ
ที่ได้ทางที่ได้บ่ ขนมเก็บอะไรขนมขนม
เอ้ยเพิ่นหยิบออกมาให้เลยก็ได้
เออเออเออเอานำมาเลย
ว่าจังได
เอามา งบทั้งบาท
โมเมน
นี่งบทั้งบาท
งบ เอาแล้วแต่สิเอาเลือกเอา
เอามาเลย เอาละได้ยี่สิบบาททั้งครึ่งกันละ
อืม เอานมเอาน้ำมาให้ป้ายน้ำ
เอานมเอาน้ำมานำ
บ่แม่นน้ำกินได้น้ำเขากินได้นั่นนะ
เอาละละเอามาพี่ตัง
น้ำโคกน้ำมันนั้น
แล้วเอาน้ำ
เอา นี่นะคะร้านค้า
นี่ได้เด้อจังหวัด
เออ
แปดทิพย์
เออเอาอันนั้น
ของอุ้มเอาป้อนน้องป้อนน้อง
ขนมข้าวเกรียบไม่บ่
ป้อนน้อง
ถือไว้ก่อน แค่สิตัวใดแน่ เอาน้ำโคกให้เอาน้ำให้เขากินก่อน ฮะ เหมาร้านค้าค่ะ จะบาทแล้วนะ
มาท้องมา
เอาตัวนี้บ้อง เอา
ถ่ายรูปบ่ครับ
เหมาขนมนะคะ
มาถ่ายคลิปครับ
นี่เด็กขนมมันนี่เด้ ใส่ โอ้ยเหรอ เอาขนมให้กินก่อนละ ขนมให้กินได้นะแม่ปอกให้กิน เอามาพี่เอามาพี่ เอาพี่
เย็ด เย็ด เย็ดฮะ
ขอถ่ายรูปนะคะ นี่สงมี
บนสูง สูง หน้าหน้าหน่อยลูก มามามา
เออมาร้านค้านะคะ ขอถ่ายรูป มี
เอา
เอา เอานี่ ของน้องป้าย จะบาทกับกิโลไปอย่างเนาะแม่ซื้อมาให้แล้ว กินวะ ให้น้องกินน้ำมากินน้องกินนมก็ได้
เอามาครับ เอาโอ้มันจะเนี่ยแสบๆเลย อ่ะ
ได้ขนมแล้วนะคะ
เอาไว้ตะก้อนนอกนี่เอาละ นี่อยู่ติไปเอา
ไป
มา
เมื่อบ้านแล้วค่ะนี่ได้แล้วก็สิเมื่อแล้ว ก็ กลับแล้วนะคะ ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว น้องอุ้มบุญเข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ